มาค่ะ อาจารย์แมะแม่นเวอร์มาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูดวงให้กับชาววันอังคารนะคะ ว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูซิว่าชาววันอังคารรอบนี้เป็นอย่างไร เหมือนเดิมนะคะ จับไพ่ห้าใบนะคะ การงานการเงิน ความรักอุปสรรคเสริมดวงค่ะ ตอนนี้ชาววันอังคารเนี่ยนะ เรียกว่ามีการวางแผนการงานนะคะ เพียงแต่งานตัวเนี้ยจะไม่ใช่แบบทำแล้วปุ๊บปั๊บ ซื้อมาขายไปได้เงินทันทีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่เป็นการอยู่ในช่วงการหว่านพืชอยู่ค่ะนะคะ หว่านพืชเพื่อให้รอผลประกอบการออกมาในทางที่ดีนะ แต่มองแล้วเนี่ยดูเหมือนอะน่าจะดีแต่อาจจะช้านิดนึงนะ โปรเจกต์ที่คุณวางแผนอยู่นะขณะเนี้ยอาจจะไม่เร็วแต่ถามว่าในช่วงเนี้ยมันค่อนข้างเดินทางไปในทางที่ดีนะ ชาววันอังคารนะคะนะส่วนเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีหงุดหงิดกันบ้างใจร้อนใส่กันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าอาจารย์มองว่าถ้าชาววันอังคารเนี่ยนะ ยังใจเย็นหรือยังตั้งสติกันอยู่นะยังสามารถเจรจาได้เพียงแต่ช่วงนี้คุณอาจจะมีความหงุดหงิดกับคู่กับคนข้างๆนิดนึงนะอยากให้ใจเย็นๆนะคะอย่าอย่าแบบว่าวู่วามไปทะเลาะกันไปไม่มีประโยชน์เนาะเสียใจด้วยกันทั้งคู่นะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อการเงินของคุณเนี่ยนะการเงินของคุณเนี่ยเหมือนกับตอนเนี้ย ยังโอเคอยู่ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะคะ ยังโอเคอยู่เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้ชาววันอังคารเนี่ย วางแผนเรื่องการเงินดีๆนะส่วนใหญ่ทุกๆคลิปอาจารย์อาจจะเตือนนะว่าให้บรรดา เอฟ ซี วางแผนเรื่องการเงินเพราะอย่างที่เรารู้กันเนอะแบบเหมือนกับหลายๆท่านก็จะบ่นว่าอุ๊ยเศรษฐกิจไม่ดีเลยอาจารย์อะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบวางแผนเรื่องการใช้เงินหน่อยแต่ว่าช่วงนี้ถือว่าการเงินของคุณยังดีอยู่ค่ะนะคะแล้วคุณอาจจะมีการเงินได้มาแบบฟลุกๆด้วยนะนะไม่ได้หมายถึงเรื่องตัวเลขนะแบบเช่นว่างานนี้อาจจะได้แบบ เออมีส่วนเปอร์เซ็นต์ได้อะไรมาแบบเออไม่คิดว่าจะได้อย่างที่ใจหวังแต่ว่าอาจจะได้มากกว่าเช่นเออเรามองว่าเอองานนี้เราอาจจะแบบไปร่วมงานใครแล้วเออได้มาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่ากำไรดีได้เยอะกว่าที่เราคิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอุปสรรคช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับ ไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะนะมันจะอยู่ในช่วงที่แบบอึดอัดใจบางเรื่องนะเช่นโปรเจกต์ที่คุณทำเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาวางแผนซึ่งคุณอาจจะต้องแบบมีความรู้สึกว่าโอ้ยอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆอยากเห็นผลประกอบการที่ดีเกิดขึ้นเร็วๆทุกคนเป็นอย่างนั้นนะคะชาววันอังคารนะให้ใจเย็นนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า มันอาจจะมีช่วงติดขัดอยู่บ้างแต่อาจารย์มองว่ายังไปได้ดีอยู่นะ คือบางเรื่องมันต้องใช้เวลาเนาะชาวชาววันอังคารนะ ทีนี้ถ้าเสริมดวงเนี่ยนะคะ อาจารย์อยากให้คุณเนี่ยไปไหว้พระใหญ่ค่ะนะนะคะ ชาววันอังคาร เช่นหลวงปู่โตอย่างนี้นะนะหลวงปู่ทวดอย่างนี้ก็ได้นะคะนะลองไปไหว้พระใหญ่ดูนะคะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะทีนี้ถามบางคนถามว่า อาจารย์แล้วมันจะช่วยได้ไหม มันต้องอยู่ที่จิตศรัทธาเราด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะ มันก็เป็นการที่แบบช่วยเราให้มีพลังงานพลังใจในทางที่ดีด้วยนะ ชาววันอังคารนะคะ ชาววันอังคารท่านอื่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมาช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะ แล้วก็มาช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับชาววันอังคารด้วยกันหน่อยค่ะ